เล็กลูก เล็ก
สวัสดีค่ะ
แต่เล็กเป็นยังไงบ้างอะแล้วพ้นขีดอันตรายแล้วใช่ไหม
ค่ะพ้นขีดอันตรายแล้ว
หนูเป็นเพื่อนกับตาเล็กเหรอ
ค่ะ พอดีว่าหนูเห็นว่าหมวดเขาไม่มีใครมาเฝ้านะคะ หนูเลยอาสามาเฝ้าแทน
ขอบใจหนูมากนะจ๊ะ แล้วหมอบอกว่าเป็นยังไงบ้าง
หมอบอกว่าปลอดภัยดีแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ฟื้นนะคะ คงต้องรออีกสักสองสามวัน
ตาเล็ก ตาเล็กลูก แม่มาแล้วนะ ตื่นมาคุยกับแม่สิลูก เล็ก เล็กได้ยินแม่ไหมลูก
แม่คะ ฟื้นแล้วค่ะ
ตาเล็ก
แม่
ตาเล็ก
แม่
เล็กจำแม่ได้ไหมลูก
จำได้สิครับ ขอบใจเธอมากเลยนะ ที่คอยดูแลฉันเนี่ย
นี่ นายรู้ด้วยเหรอ
ก็ หลับหลับตื่นตื่นนะ แต่ก็ลืมตาไม่ขึ้นหรอกนะ แต่ก็รู้นะว่ามีแค่เธอคนเดียวเนี่ย ที่คอยดูแลฉัน
ลูกแม่ปลอดภัยแล้วนะ
ครับแม่ แม่ครับ นี่ ขอมือเลยดิ เร็วเร็วเร็ว แม่ครับ นี่มัทนีนะครับแฟนผมเองครับ
แม่พอจะเดาออกจ้ะ ลูกรักใครอ่ะแม่ก็รักด้วย
นาน ไหมที่ฉันจะมีความรักเหมือนคนอื่น
ขอบใจหนูมากนะ
โอ้ ต้องเดินคนเดียวอยู่ทุกวันต้องนอนคนเดียวอย่างนี้ไปอีกนาน
ทีนี้แม่ไม่เป็นห่วงแล้วล่ะ แต่เล็กมีแฟนน่ารักอย่างหนูอ่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่
ไหม ได้แต่หวังที่มีใคร
นี่
เข้ามา
ไหนรีบๆหายนะ
เติมชีวิตและเติมความฝันให้สวยงามพอแล้วกับคำว่าเหงาไม่เอาแล้วกับ